สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนหาเงินฟรีเข้า ทรูมันนี้ Wallet กันนะสำหรับใครที่อยากร่วมเล่นกิจกรรมดูคลิปนี้ให้จบเพื่อนๆสามารถรับได้แน่นอน ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะจะเป็นกิจกรรมการสุ่มเงินนะฮะสำหรับใครที่ไม่อยากรับนะฮะก็ไม่เป็นไรนะฮะสำหรับใครที่อยากรับก็ดูคลิปนี้ให้จบได้เลยนะเดี๋ยว อี พี นี้นะทุกคนจะเป็นการสุ่มด้วยสำหรับใครที่อยากรับบอกเลยละกันนะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการแจกช่วงเวลา สองทุ่มสามสิบ นาทีนะทุกคนช่วง สองทุ่มสามสิบ นาทีนะสำหรับใครที่อยากรับก็รอรับได้เลยนะให้เพื่อนๆเตรียมตัวกันหน่อยละกันนะมาดูกันดีกว่านะครับตัวนี้จะมีลิงก์นะครับสำหรับการแจกอยู่นะทุกคนเพื่อใช้ในการถอนเข้า ทรูมันนี้ Wallet เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะทุกคนเป็นลิงก์ช่วยในการถอนเงินเข้า ทรูมันนี้ Wallet นั่นเองนะ หลังจากที่เพื่อนกดเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในแอป TapCoin เป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับใครที่ดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะสำหรับใครที่อยากหาเงินเข้า ทรูมันนี้ Wallet มาดูวิธีการเล่นก่อนละกันนะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างละกันนะสำหรับใครนะครับที่อยากเล่นนะครับเอาเป็นเกมนี้ละกันนะครับสังเกตการทำภารกิจของเรานะทุกคนรับเงินสูงสุดอยู่ที่สองร้อยสิบสองบาทก็เยอะอยู่นะเฮ้ยเยอะอยู่นะวิธีการเล่นนะครับสังเกตนะทุกคนจะเป็นการสะสมนะทุกคนหรือการล็อกอิน ลำดับตัวละครนะทุกคนนี่สังเกตนะทุกคนถ้าอัปเกรดตัวละครถึงเลเวลห้าสิบห้านะเราก็จะได้รับอยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อย คะแนนหรืออยู่ที่ประมาณหกบาทแบบนี้เราก็ค่อยๆสะสมคะแนนไปเรื่อยๆแล้วกันประมาณนี้นะมาดูกันนะครับสำหรับ การใส่โค้ดของเรานะสังเกตนะครับจะอยู่ในเมนูหลักเลยนะครับคำว่าโค้ดอ่างเปาสีฟ้าๆด้านบนนะกดคลิกเข้าไปได้เลยนะจะโผล่แบบนี้ขึ้นมาโอ้โหเฮ้ย เขาได้เงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอทุกคนเฮ้ยแจกเยอะอยู่นะ โอ้โหตั้งยี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบบาทสองร้อยสามบาทแบบนี้นะสำหรับใครนะครับที่อยากรับแบบนี้นะทุกคนกดมาที่ประวัติการแลกรับตรงนี้ก็จะเป็นประวัติของผมเองนะสูงสุดจะได้รับอยู่ที่สามสิบห้าบาทแล้วก็ต่ำสุดได้รับอยู่แค่หนึ่งบาทเองตัวนี้บอกไว้ก่อนเป็นการสุ่มเฉยๆนะทุกคนเป็นการสุ่มมีเงินนะทุกคนการสุ่มตั้งแต่หนึ่งบาทจนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสำหรับการสุ่มของเรานะมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับใครที่อยากได้โค้ดแบบนี้เอามาใส่นะแล้วก็รับเงินเข้า ทรูมันนี้ Wallet ให้เพื่อนๆนะครับ สังเกตใต้ล่างคลิปได้เลยนะทุกคน ด้านล่างนะทุกคนจะมีจุดสีแดงๆอยู่นะทุกคน แล้วก็จะมีลิ้งสุ่มให้นะ จะเขียนลิ้งสุ่มไม่ให้อยู่สี่ลิงก์เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวอย่างจะเป็นยังไง หลังจากที่เพื่อนๆนะครับดูคลิปนี้อยู่นะทุกคนวิธีการรับนะทุกคนสังเกตนะครับจะมีปุ่มเพิ่มเติมอยู่นะทุกคนกดคลิกเพิ่มเติมใต้ล่างคลิปนะ หลังจากนั้นนะครับทำการกดเพิ่มเติมอีกครั้ง ตัวแรกนะครับจะเป็นลิงก์นะครับสำหรับช่วยรับของเพื่อนๆนะครับ เป็นลิ้งเกมช่วยรับ Wallet นะทุกคนหรือแอปช่วยนั่นเองนะสำหรับตัวที่สองนะครับจะเขียนบอกว่าลิ้งสุ่มอยู่นี่นี่จะเป็นลิ้งสุ่มแบบนี้ให้สี่ลิงก์นะจะมีอยู่สี่ลิงก์ให้เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆนะครับเมื่อถึงเวลาเมื่อไหร่นะเวลาได้บอกไปแล้วนะว่าเริ่มช่วงไหนนะสามารถกดคลิกเข้าไปในคลิปแบบนี้ได้เลยนะเมื่อเพื่อนกดเข้าไปนะฮะทำการกดคลิกใต้ล่างคลิปอีกครั้งนะทำการกดเพิ่มเติม จะเขียนบอกว่า รหัสโค้ดอั่งเปานะทุกคนจะเขียนบอกไว้แบบนี้นะทุกคนผมจะแจกแบบนี้เลยสำหรับโค้ดของเรานะจะเขียนบอกไว้แบบนี้จะเป็นการสุ่มนะถ้าเพื่อนเปิดเจอนะจะมีโค้ดอยู่ห้าตัวนะมีโค้ดตัวภาษาอังกฤษให้ทุกคน อยู่สามตัวแล้วก็โค้ดที่เป็นตัวเลข อีกสองตัวนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ค่อยๆนะทุกคน ดูไปเรื่อยๆแล้วกันมีแค่การสุ่มแค่สี่ลิงก์เท่านั้นนะถ้าเพื่อนๆพลาดนะเพื่อนๆจะได้รับเป็นคะแนนแทนเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าการสุ่มของผมนะจะได้รับอยู่ที่เท่าไหร่กัน ตอนนี้ผมก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนรหัสโค้ดนะครับที่เพื่อนๆจะได้รับนะมีแค่ห้าตัวเท่านั้นนะสำหรับใครที่ได้รับแล้วนะครับเพื่อนๆก็เอามาวางตรงนี้ได้เลยโปรดใส่โค้ดอั่งเปานะครับสำหรับแอป TapCoin นะครับไปใส่ให้ถูกด้วยแหละนะถ้าใส่ผิดแอปก็ไม่สามารถทำการรับเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ได้มาดูกันดีกว่านะครับสำหรับใครที่ได้นะครับ หรือมีสิทธิ์นะครับจะได้เป็น ทรูมันนี่ Wallet แต่ถ้าใครนะทุกคนพลาดนะครับหรือไม่ทันนะจะได้รับเป็นเหรียญแทนประมาณสามร้อยเหรียญเดี๋ยวมาดูกันว่าผมได้รับอยู่ที่เท่าไหร่ กดแลกรับได้เลยได้รับอยู่ที่สิบเจ็ดบาทนะครับสำหรับการรับของเรานะทุกคนจะเจอแบบนี้นะให้เพื่อนๆนะคะทำการกดถอนเงินตอนนี้นะครับกดคลิกเข้าไปได้เลยสำหรับตรงนี้นะเพื่อนๆเลือกเป็น ทรูมันนี่ Wallet นะอย่าไปเลือกเป็น Binance ยู เอส ดี ที เด็ดขาดนะอย่าไปเลือกนะเพราะตัวนี้นะทุกคนมันจะยุ่งยากมันจะมีค่าแก๊สค่าส่งอะไรพวกนี้ยุ่งยากมากๆเลยไม่ค่อยคุ้มสำหรับเพื่อนๆนะให้เพื่อนๆเลือกเป็น ทรูมันนี่ Wallet หลังจากนั้นนะคะทำการกดยืนยันการแลกรับนะคะทำการกดยืนยันได้เลยสำหรับตรงนี้นะครับโปรดยืนยันข้อมูลต่อไปนี้ก่อนนะคะทำการกดยืนยันได้เลยตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการถอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเงินก็จะเข้า หนึ่งถึงสาม บาทนะครับเงินก็จะเข้า ทรูมันนี่ Wallet ของเพื่อนๆอย่าลืมนะทุกคนกรอกเบอร์ Wallet ให้ถูกต้องด้วยนะครับถ้ากรอกผิดก็ไม่สามารถรับเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ได้นะ สำหรับใครนะครับที่สุ่มได้ก็อย่าลืมเม้นใต้ล่างคลิปหน่อยละกันนะครับว่าได้เท่าไหร่กันบ้างนะครับ ก็รอติดตาม อี พี หน้าละกันสำหรับใครที่พลาดนะสำหรับใครที่ได้ก็อย่าลืมเม้นหน่อยละกันโอ้โหเฮ้ยได้เยอะจริงนะแต่เราได้น้อยอ่ะไม่เป็นไรละกันนะคะทำการกดคลิกกาออกได้เลยนะมาดูสำหรับการถอนเข้า ทรูมันนี่ Wallet ของเรากันดีกว่านะตอนนี้ผมมีคะแนนอยู่ที่หนึ่งมีคะแนนอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันเก้าร้อยสอง คะแนนนะหรืออยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสอง บาทนั่นเองสำหรับใครที่จะทำการถอนนะกดคลิกถอนได้เลยก็จะมีโฆษณาคั่นแบบนี้โผล่ขึ้นมานะเดี๋ยวไปดูกันนะก็ให้เพื่อนๆนะคะทำการกดคลิกกาออกได้เลยนะอย่าไปกดออกจากเกมเลยทุกคนต้องดูใหม่เท่านั้นถึงจะสามารถรับมาได้อะทำการกดคลิกกาออกตัวนี้นะครับสามารถถอนเข้า ทรูมันนี่ Wallet ซิมมือถือ อาร์ โอ วี แล้วก็ Free Fire นะครับแต่ขั้นต่ำของผมในการถอนนะครับจะใช้คะแนนอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นหกพันหกร้อย คะแนนนะครับหรืออยู่ที่ประมาณ สองร้อย บาท ซึ่งเยอะมากๆเลยของผมก็คะแนนไม่ถึงนะสำหรับสูงสุดนะครับสำหรับการถอนเข้า ทรูมันนี่ Wallet สำหรับเกมเทปคอยนะจะใช้คะแนนอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสามพัน คะแนนนะทุกคน สามหมื่น คะแนนดีเออนะในการแลกเข้า ทรูมันนี่ Wallet จำนวน หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับใครที่ได้ก็อย่าลืมเม้นใต้ล่างคลิปหน่อยละกันนะครับว่าได้เท่าไหร่กันบ้างสำหรับใครที่พลาดก็รอติดตาม อี พี หน้านะก็จะประมาณนี้ละกันนะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS นะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ